น้องก็จะต้องมานั่งท่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็เริ่มจากอะไรครับ hexa นะฮะ penta นะฮะ giga เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าไปอยู่ดีผมจำไม่ได้ <laughs> ตื่นเต้นจัดจำไม่ได้ สิบกำลังสิบแปดโอเคสิบกำลังสิบห้าอ่าโอเค penta นะครับ <laughs> อยู่ดีๆพี่ก็ลืมนะครับ tera นะครับ giga mega ใช่ไหมแล้วก็กิโลนะครับ แล้วก็เว้นไว้นะครับ แล้วก็เริ่มข้างล่างอะมิลลินะครับไมโคร นาโน พิโค เฟมโต ฝืนครับ ขอโทษ <laughs> พิโคอ่ะ ฝืนได้ไม่เป็นไร ขออนุญาต ขยับ ยกหน่อยที่ไม่พอ โอเคนะครับ พิโค เฟมโต แล้วก็อัตโตนะครับ ซึ่งไอการท่องตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะห่างกัน ทีละสามใช่ไหมทีละออเดอร์ทีละสามนะครับ ใช่ไหมก็ไล่ไปตึ๊ดๆไปถึงข้างล่างก็คืออัตโตคือลบสิบแปดนะครับ แล้วก็มีช่องกลางอีกใช่ไหมครับ ก็คือเฮกโตเดคาเดซิใช่ไหมครับ เล็กเฮกตรงกลางตรงนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีเฮกโตเดคาเดซิแล้วก็เซนติใช่ไหมครับซึ่งข้างในนี้ก็เริ่มจาก สิบกำลังสอง สิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังลบหนึ่ง แล้วก็ สิบกำลังลบสองใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้คำอุปสรรคพวกนี้ก็จะมี ค่าเหมือนกันจะมีค่าแทนไอ้พวกเลขยกกำลังพวกนี้สิบยกกำลังไอ้เลขต่างๆพวกนี้นะครับ ข้อสังเกตเวลาพวกตัวย่อที่เขาเอามาใช้กันใช่ไหมครับ ตัวย่อที่เขาใช้กันเนี่ย ก็โดยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ จากตัวสัญลักษณ์ที่มันบอกเช่นอย่าง x สายเงี้ยก็คือใช้ตัว e ใหญ่ นะครับ แล้วก็เพนตะ p ใหญ่ เทระ t ใหญ่ จิกะ g ใหญ่ เมกะ m ใหญ่ใช่ไหมยกเว้นกิโลตัวเดียวนะครับ ใช้ k เล็ก ไม่ได้ใช้ k ใหญ่นะครับ เพราะถ้า k ใหญ่จะไปซ้ำเคลวินอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ แล้วก็มิลลิใช่ไหมครับไมโครนะฮะนาโนพิโคก็เห็นไหมที่เหลือก็จะเป็นตัวเล็กหมดนะครับเฟมโตแล้วก็อัตโตนะครับซึ่งไมโครก็ต่างนิดนึงเพราะเขาใช้สัญลักษณ์ที่เป็น สัญลักษณ์กรีกใช่ไหมครับที่เป็นตัวมิวใช่ไหมครับ เฮกโตก็ยังใช้ H ใหญ่เดเดคาก็ D ใหญ่อยู่ใช่ไหมเดซิก็ D เล็กเฮกโตนี่บางทีก็จะเป็น H H E อะไรอย่างงี้ด้วยเออเดคารู้สึกจะเป็น D E อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ช่างมันแล้วกันเซนติก็ C เล็กนะครับ ซึ่งการตรงนี้สรุปเร็วๆก็คือว่าเวลาเราเปลี่ยนหน่วยอย่างรวดเร็วเนี่ย พี่ก็บอกว่าเวลาเราอยากให้เป็นอะไรให้เอาไปคูณ นะครับ อยาก ให้เป็นอะไร เอาไป คูณ ให้เป็น อะไร เอาไปหาร อันนี้หมายความว่าไงครับ อยากอยากให้เป็นอะไรเอาไปคูณ ให้เป็นอะไรเอาไปหาร เช่น สมมติพี่บอกว่าพี่ต้องการเปลี่ยนหน่วย สมมติ หนึ่งกิโลกรัมให้กลายเป็นมิลลิกรัม เปลี่ยนจากอะไร เฮ้ยผิดโทษที ไอ้แป๊บหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนจากอะไรสิ ให้เอาไปคูณทำไม เปลี่ยนจากอะไรให้เอาไปคูณให้เป็นอะไรให้เอาไปหารเปลี่ยนจากอะไรไปให้เอาไปคูณก็คือกิโลอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนจากก็เอาไปคูณก็คือกิโลคือสิบกำลังสามให้เป็นให้เอาไปหารก็คือมิลลิก็คือลบสามก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสามเอาไปหารแบบนี้นะครับสุดท้ายก็จะได้หน่วยมาเป็นมิลลิกรัมซึ่งก็จะมาเป็นสิบกำลัง หนึ่งคูณสิบกำลังหก แบบนี้มิลลิกรัมนะครับอ่ะทวนเร็วๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหน่วยที่เจอบ่อยๆนะครับที่เจอบ่อยๆที่เราจะมาเจอกันบ่อยๆเช่นหน่วยของความเร็วเช่นความเมตรต่อวินาทีให้กลายเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงเปลี่ยนกลับไปเป็นเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับเราเจอกันบ่อยในในพวกการเคลื่อนที่เส้นตรงใช่ไหมฮะ เมตรเป็นเมตรต่อวินาทีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ไปเร็วเลยนะครับ เปลี่ยนจากซึ่งซึ่งมันจะมีตัวเลขที่คูณตัวหนึ่งก็คือ อ่า เดี๋ยวผมเขียนใหม่ดีกว่า มันจะมีตัวเลขที่หนึ่งที่เอามาคูณก็คือห้าส่วนสิบแปดหรือสิบแปดส่วนห้าจำได้ไหมมันก็จะมีความสับสนกันอยู่นะว่าเราจะ เราจะจำยังไงอะไรยังไงดีใช่ไหมครับพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยสิบแปดส่วนห้าเนี่ยก็คือตัวใหญ่นึกภาพครับสิบแปดส่วนห้าหารแล้วมันมากกว่ามากกว่าหนึ่งมันสามกว่าๆใช่ไหมครับแต่ห้าส่วนสิบแปดจำนวนมันเล็กกว่าพี่เลยเรียกตัวนี้ว่าเล็กๆนะครับพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจากซึ่งซึ่งเมตรต่อวินาทีเนี่ยก็เป็นหน่วยที่เมตรใช่ไหมครับเล็กกว่ากิโลเมตรแน่ๆใช่ไหมซึ่ง พี่ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเราเปลี่ยนจากเล็กๆให้กลายเป็นใหญ่ๆเอาใหญ่ๆไปคูณฮะ ก็คือสิบแปดส่วนห้าแต่กลับกันกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้กลายเป็นเมตรต่อวินาที ใหญ่ๆไปเล็กๆเอาเล็กๆไปคูณก็คือคูณห้าส่วนสิบแปดจบนะครับนี่คือการเปลี่ยนหน่วยใช่ไหมแล้วก็มีเปลี่ยนหน่วยอะไรอีกที่เจอบ่อยๆพวก ความหนาแน่นจริงๆไม่ไม่ได้เจอบ่อยหรอกแต่ว่ามันมีอยู่บ้างนะครับเปลี่ยนความหนาแน่นเด็กๆตอนเราเรียนตอนม.ต้นนะครับเราจะได้เรียนหน่วยความหนาแน่นเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนนะครับให้กลายแต่ว่าพอมาเรียนใน ในในระดับม.ปลายเราใช้ เอส ไอ Unit ทั้งหมดใช่ไหมก็คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับวิธีการอันนี้อาจจะจำง่ายนิดนึงคือความหนาแน่นน้ำครับความหนาแน่นน้ำที่เราเคยใช้กันเด็กๆคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เอ อาร์ อะไรก็หนึ่งแต่พอมาเป็นในม.ปลายพอมันเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหน่วยเป็น หนึ่งพัน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปง่ายๆคือสองอันเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนจากกรัมต่อลูกบาศก์เซนให้กลายเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือคูณพันฮะ ถ้าเปลี่ยนกลับก็หารพันแค่นั้นเองโอเคนะครับไปเร็วนิดนึงนะครับส่วน เอส ไอ Unit เออพี่ลืมเรื่องนี้ไปได้ไงเนี่ย ก่อนจะแวะตรงนี้นะครับ เอส ไอ Unit มีเจ็ดตัวมีอะไรบ้างนะ <laughs> สดมากนะครับ เอส ไอ Unit มีอะไรบ้างนะครับ มวลใช่ไหมหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ ระยะทางหรือการกระจัดหน่วยเป็นเมตรเวลาใช่ไหมครับเป็นวินาทีใช่ไหมฮะ มีอะไรอีก กระแสกระแสไฟฟ้านะฮะกระแสไฟฟ้าเป็นแอมแปร์ใช่ไหมครับปริมาณสารนะฮะปริมาณสารเป็นโมลนะครับอุณหภูมิเป็นเคลวินนะครับซึ่งเคลวินกับองศาเซลเซียสก็ แปลงกันได้ว่าไงนะครับเคลวินก็เท่ากับองศาเซลเซียสบวกสองร้อยเจ็ดสิบสามใช่ไหมฮะ แล้วก็สุดท้ายที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆก็คือเรื่องของปริความเข้มของการส่องสว่างนะครับ ไม่เขียนแล้วกันนะครับ เป็น candela ตัวที่ เจ็ด นะฮะ ย่อด้วย ซี ดี นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ SI unit นะ แล้วการเอา SI unit นี้มาผสมกันนะครับ เราจะเรียกกันนะว่าเป็นหน่วยอนุพันธ์นะครับ เพราะว่าเอาทั้งหมดนี้มารวมกัน อ่ะ โอเค ผ่าน เลขนัยสำคัญ เลขนัยสำคัญมีไอเดียเร็วๆเลยนะครับ ก็คือว่าเวลาการนับก็คือนับทุกตัว ยกเว้นในเรื่องว่าถ้ามีศูนย์อยู่ข้างหน้าจะไม่นับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นพวกทศนิยมทั้งหลายแหล่ เช่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง แบบนี้เนี่ย ศูนย์ สอง ตัวนี้ไม่นับนะครับ หนึ่ง สอง ก็คือจะบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ก็จะมี สอง ตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิด หนึ่งจุดศูนย์สอง แบบนี้ อันนี้นับหมดถูกไหมครับ คำว่าเลขนี้สำคัญคืออะไร คือ คือมันเหมือนกับเป็นความสำคัญของตัวเลขทุกตัวที่เรามาใช้ ซึ่งมันจะ relate กับเรื่องของการวัดนะครับ ซึ่งการวัดเนี่ย การวัดมันก็จะบ่งบอกถึงความละเอียดของเครื่องมือแล้วก็ความสามารถที่มันวัดได้ เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สมมติมีศูนย์สามตัวตามหลังแบบนี้เนี่ย แบบนี้ศูนย์ทั้งสามตัวนี้มีความสำคัญทั้งหมด เพราะมันกำลังจะบอกว่ามันเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ จริงๆเว้ย เพราะฉะนั้นเลขนี้สำคัญแบบนี้เลยนับทุกตัว คือเขาก็เลยสรุปมาว่าง่ายๆว่าศูนย์ถ้าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างหลัง นับหมด ยกเว้นศูนย์ที่นำหน้าจะไม่นับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นการบอกแค่เหมือนเป็นบอกหลักบอกหน่วยเฉยๆมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรว่ามันคือมันเป็นศูนย์ที่สำคัญนะว่ายังไงเพราะฉะนั้นศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าจะไม่นับเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ operation กันของเลขนี้สำคัญก็คือการบวกลบและการคูณหารใช่ไหมครับ ซึ่งการบวกลบหลักการง่ายๆก็คืออะไรครับคำตอบนะครับ ก็คือจะเป็นอะไรครับคำตอบก็จะมีเลขทศนิยมตามตัวน้อยนะครับ ตามตัวน้อยยกตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดสองสาม บวก สี่จุดห้า เอาง่ายๆเลยนะครับ เราก็บวกกันตามปกติไปก่อนเลยใช่ไหมก็จะกลายเป็นอะไร ห้าจุดเจ็ดสาม สมมตินะครับ แต่เวลาตอบเราต้องตอบอะไรครับ ห้าจุดเจ็ด เพราะว่าเราจะต้องตอบตามเลขทศนิยมตามตัวที่น้อยกว่าก็คือมีแค่หนึ่งหลัก อย่างนี้นะครับ อ่ะ นะครับ ส่วนคูณกับหารเนี่ยคำตอบเนี่ยก็คือตามจำนวนเลขนี้สำคัญนะครับ ที่น้อยที่สุด โอเคนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างเลยละกัน สมมติเป็น หนึ่งจุดสอง คูณกับ สามจุดสี่ห้า ผมอ่ะคูณจริงๆก็ได้นะครับ หนึ่งจุดสอง คูณ สามจุดสี่ห้า นะฮะ หนึ่งจุดสอง คูณ สามจุดสี่ห้า โป้งออกมาได้ สี่จุดหนึ่งสี่ เวลาตอบต้องตอบเท่าไหร่ครับ เราต้องตอบเลขนี้สำคัญตามจำนวนที่น้อยที่สุดก็คืออะไรครับ หนึ่งจุดสอง มี สอง ตัว สามจุดสี่ห้า มี สาม ตัว ก็ตอบตัวน้อยที่สุดก็คือต้องตอบให้เหลือ สอง ตัว เพราะฉะนั้นต้องตอบอะไรครับ สี่จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้ โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือหลักของเรื่องของเลขนี้สำคัญนะครับ ไปต่อ <laughs> ไม่อยากให้เสียเวลานะครับ ปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ปริมาณทางฟิสิกส์มี สอง ตัวใช่ไหมครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆ จริงๆมันมากกว่านั้นนะครับ มีสเกลากับเวกเตอร์ จริงๆมีตัวหนึ่งคือเทนเซอร์ ซึ่งไว้ก่อน ไว้ก่อนเลยครับ ยาวๆ สเกลาเวกเตอร์นะครับ สเกลาถ้าพูดกันแบบเบลอๆนะครับ พูดพูดกันแบบเวอร์ๆนะครับ สเกลาก็เป็นพวกที่มีแต่ขนาดนะครับ แต่เวกเตอร์ก็คือมีทั้งขนาดและทิศทาง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรอ่าสเกล่ายกตัวอย่างง่ายๆสุดกับมวลนะครับ มวล สิบ โลนะครับ สิบ กิโลกรัมว่ากันไป เวลา ห้า วินาที ไม่ต้องมาบอก ห้า วินาทีวิตะวันทิศตะวันออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือจะมีแค่ขนาดเดียวแล้วก็จบนะครับ เป็นบวกเป็นลบก็ได้ อันนี้แล้วแต่ เพราะมันจะมีเรื่องเช่นศักย์ไฟฟ้าเป็นลบได้ ว่ากันนะครับ ส่วนเวกเตอร์เนี่ยก็คือจะเป็นทั้งขนาดและทิศทาง เพราะฉะนั้นเวลาเราทำการแทนนะครับ แทนปริมาณเวกเตอร์เนี่ยนะครับ แทนปริมาณเวกเตอร์ แบบหนึ่งนะฮะ สัญญาณปกติอยู่ดีใช่ไหมฮะ หมุนหรือเปล่าครับ รู้สึกเหมือนจะมีอาการหมุน หวังว่าจะไม่หมุนนะครับ เน็ตบ้านนี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ บางทีพอดีเช่าบ้านอยู่นะครับ <laughs> ก็แชร์เน็ตกับคนอื่นในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีก็ คิดว่าไม่น่าเป็นไรนะ ขออนุญาตไปต่อนะครับ โอเคนะครับ พอเราพูดถึงเวกเตอร์นะครับ เป็นทั้งขนาดและทิศทาง แล้วก็จะแทนมันด้วยเป็นลักษณะของตัวอักษร เป็นตัวอักษรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะบอกอะไรหนึ่งก็คือความยาวของมันก็จะบอกของขนาด ปลายลูกศรก็จะบอกทิศทางนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งขนาดและทิศทาง อันนี้ก็จะเห็นชัด ถ้าจะเห็นชัดๆสุดก็เช่นแรง อย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมปริมาณที่เป็นแรงนะครับ ก็คือออกแรงทางนี้นะครับ ชี้ไปทางขวา สิบ นิวตันว่ากันไป ก็จะต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง เพราะฉะนั้นเมื่อเวกเตอร์มันเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางแบบนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เราเอามาบวกลบคูณหารกันมันก็จะต้องมีวิธีการนะครับ ซึ่งเราโฟกัสในที่นี้เอาแค่เรื่องของบวกลบก่อนละกัน เพราะว่าจริงๆเรื่องของการคูณนะครับ มันก็มีสองแบบใช่ไหมคือการ dot กับการ cross ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้มาเจอกันจังๆขนาดนี้นะครับ หมายถึงว่าเราอาจจะยังไม่ได้ใช้เรื่องของการเวกเตอร์มา dot มา cross กันแบบจริงจัง แต่ว่าบางทีพี่อาจจะมีการพูดถึงบ้างนะครับ แต่ว่าก็ให้เป็นอันรู้กันว่ามันมีการ dot มันมีการคูณอยู่สองแบบคือ dot กับ cross นะครับ บวกลบนะครับ การบวกลบกันนะครับ ก็แวะไปเรื่องลบก่อนแล้วกันจริงๆ มันก็คือเวกเตอร์เหมือนเอามาบวกกันทั้งหมด แต่ว่ามันจะมีเรื่องของเวลาลบกันก็อาจจะเช่นเราบอกว่าเวกเตอร์ A ลบ B มันก็จะเหมือนเวกเตอร์ A มาบวกกับเวกเตอร์ลบ B นะครับ ซึ่งการลบตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าขนาดมันมันน้อยกว่าหรืออะไรยังไง แต่มันบอกเรื่องของทิศทาง เช่นเราบอกว่าเวกเตอร์ A เป็นแบบนี้นะครับ ชี้ขวาขึ้นแบบนี้ แปลว่าเวกเตอร์ลบ A ก็จะมีไงครับ ขนาดเท่ากันแต่ทิศตรงกันข้าม โอเคนะฮะ แล้วการบวกกันตรงนี้ก็เหมือนกันก็เป็นแค่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ การบวกมีสองแบบก็คือ head to tail หัวต่อหาง หรือ tail to tail คือหางต่อหางนะครับ head to tail head to tail h head to tail นะครับ ก็ง่ายๆสุดๆเลยนะครับ ก็คือหัวหัวต่อหางเอาตามที่เขาว่านะครับ ยกตัวอย่างนี้ A แล้วเวกเตอร์ B เป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะ เอา A บวก B นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้จบนะครับ แล้วเราก็ลากเริ่มต้นไปถึงถึงปลายสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นคำตอบเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง head to tail อาจจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเราทำการวาดทุกอย่างอย่างตรงสเกลนะครับ เราสามารถหาคำตอบได้จากการวาดรูปจริงๆนะครับ แต่ว่าขนาดหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องตามสเกลแบบถูกต้องเลยนะฮะ ส่วน tail to tail นะครับ tail to tail ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมก็คืออะไรครับ ก็เอาหางมาต่อกับหางแบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ปืดนะครับ สร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานออกไป แล้วก็หาด้านตรงข้ามเส้นทแยงแบบนี้นะครับ หมุนหรือเปล่าครับ ตายแล้ว เน็ตไม่เสถียรเลยเนาะ <laughs> อ่าโอเคนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวพี่ตัดคลิปเป็นคลิปย่อยอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวอัพต่างหากอีกทีนะ <coughs> โอเค กลับมาอย่างเป็นปกติแล้วนะครับ มีจอมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเวกเตอร์ลัพธ์ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถหาคำนวณได้ใช่ไหมครับ จากเรื่องอะไรครับ จริงๆก็อาจจะใช้เรื่องของเรื่องของกฎของโคไซน์ใช่ไหม จริงๆแล้วไอ้สมการที่เราเคยจำมาได้นะครับว่ามีมุมสมมติเราบอกว่าเนี่ยมีมุมเซตาทำกันเท่านี้ใช่ไหมครับ กฎโคไซน์ r ตัวนี้ก็หาได้จากอะไรครับ ก็เอาเวกเตอร์ r บวก r กำลังสองเอาขนาดของมันมาคิดใช่ไหมครับ ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี cos เซตาคืออย่างนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ที่บอกว่ามันมาจากกฎของโคไซน์เพราะว่าถ้าเราไปดูกฎโคไซน์สูตรจะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเป็นลบ ไม่รู้จำได้หรือเปล่านะครับ กฎโคไซน์สมมติสามเหลี่ยมใดๆนะครับ ถ้าพี่แวะอย่างนี้ทุกรอบนี่พี่ว่าไม่จบในสามชั่วโมงแน่ๆเลย <laughs> แต่ว่าก็มันก็ลิงก์กันหมดนะครับ พี่ก็เลยอยากอยากพูดมันด้วยกันนะครับ จะได้เห็นความเชื่อมโยงมันด้วยนะครับ อย่างเช่นเราบอกอยากได้ด้าน C นะฮะ C ก็จะเกิดอะไรครับ A กำลังสองนะครับ เอาด้านขนาดของ A กำลังสองบวก B กำลังสองใช่ไหมครับ ลบ สอง เอ บี cos ตรงข้ามของมุม C อะไรแบบนี้นะครับ นั่นนั่นคือกฎของโคไซน์ถูกไหม แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการมาหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ จากการกระทำการบวกกันแบบ tail to tail แบบนี้ก็คือใช้สมการนี้ได้ ส่วนมุมนะครับ มุมตรงนี้ถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าอยากได้มุมของสุดท้ายนะครับ พี่ไม่เคยจำสูตรนะ แต่ว่าพี่ใช้วิธีการพิสูจน์เอา แต่พี่ให้เป็น guideline นะ แต่ไม่บอกแล้วกัน ก็คือเนี่ยเราจะเห็นสามเหลี่ยมรูปนี้อยู่นะครับ เรารู้ปริมาณในแกนดิ่งตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แตกมาได้คือ A sin เซตาใช่ไหมส่วนด้านนอนเนี่ยก็จะมี B และ A cos เซตาแบบนี้ แล้วก็ใส่มุม tan เข้าไปจบ โอเคนะครับลองลองลองต่อกันเองนะ แต่ว่าไม่ต้องจำนะครับพวกนี้ไม่ต้องจำเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมันมันสามารถคำนวณมันสามารถพิสูจน์สูตรในห้องสอบได้ ถ้าสมมติมันมันจะเอาจริงๆนะ โอเคครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องกราฟอาจจะขอมาแวะพูดนิดนึงก่อนที่เราจะไปเจอกันในเรื่องอื่นๆ เพราะว่าคืออย่างนี้ครับ เวลาเราเจอกราฟในโดยเฉพาะในโจทย์นะฮะ เจอกราฟปุ๊บเนี่ย ให้นึกไว้ก่อนเลยครับ สมมติเป็นกราฟอะไรก็ไม่รู้แหละ x เอ่อ y x นะครับ เป็นกราฟอะไรสักกราฟหนึ่งโอเค เราทราบมันคือกราฟเส้นตรง ส่วนใหญ่มันจะเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ กราฟเส้นตรงมีคุณสมบัติก็คือเราสามารถเขียนในรูป y เท่ากับ mx บวก c ได้ แล้วสิ่งที่เราจะรู้ก็คือ m ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ค่า slope ใช่ไหมส่วน c ก็จะเป็นอะไรครับ y intercept หรือจุดตัดแกน y เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะบอกว่าเมื่อเราเจอกราฟ นึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกมีสอง way ครับหนึ่งเราพิจารณานะครับเราดูว่าไอ้กราฟที่เขาให้มา yx ตรงนี้มีความสัมพันธ์กับฟิสิกส์ในเรื่องที่เราที่โจทย์มันให้มาอย่างไร มีสมการอย่างไร เขียนมันออกมาให้ได้นะครับแล้วลองเอามาจับเข้ากับ y เท่ากับ mx บวก c นะครับเพื่อหาปริมาณที่เกี่ยวข้องว่า y intercept คืออะไร ค่า slope คืออะไร แล้วก็ลิงก์กลับไปหาความสัมพันธ์ทางฟิสิกส์ตรงนั้นนะครับหรืออีกมุมหนึ่งอันนี้เราหามันหา slope อีกมุมหนึ่งก็คือ ถ้าเราเจอกราฟเราจะเล่นกับมันได้ก็คือพื้นที่ใต้กราฟ นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ของเรื่องนั้นด้วย รู้สมการจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับโอเค ผ่านนะแป๊บเดียวนะครับ ซึ่ง พี่ก็เลยในในในบทนำใน playlist ของพี่เองพี่ก็เลยมีแวะไปเรื่องของแคลคูลัสเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องก็ได้เรียนอยู่แล้วนะครับ เรื่องแคลคูลัสนะครับปี หนึ่ง ไม่ใช่ปี หนึ่งม หกเทอมหนึ่งหรือเทอมสองเนี่ยยังไงก็ได้เรียนนะครับแคลคูลัสซึ่งเราก็จะได้พบเห็นว่าเราจะมี operation สองตัวที่มาเกี่ยวข้องก็คือการ diff ใช่ไหมครับ ซึ่งการ diff ตรงนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องกราฟมันก็คือค่า slope ถูกไหมนะครับแล้วก็เรื่องของการ integrate ใช่ไหมครับ integrate ก็คือการอะไรครับหาพื้นที่ใต้กราฟมันเองนะครับซึ่งถ้าเราดูองค์ประกอบของมันอย่างเช่น diff เนี่ย dy by dx ใช่ไหมครับ มันก็คือเหมือนเป็นการเอาปริมาณ สอง แกน y กับ x มาหารกัน ส่วน integrate ก็คืออะไรครับ มันเป็น integrate y dx ใช่ไหมมันเหมือนอะไรครับ มันเหมือนการคูณกันระหว่างแกน y กับแกน x เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นี่เองเนี่ย เราถ้าเรารู้ความสัมพันธ์ของสมการที่เป็นจากฟิสจากเรื่องฟิสิกส์มาแล้วเป็นสมการหนึ่งนะครับ เราได้กราฟ เราลองลิงก์ดูว่าสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากกราฟวันนี้เป็น slope หรือพื้นที่ใต้กราฟแค่นั้นเองจบ โอเคนะฮะ ทบทวนเล็กน้อย เพราะเดี๋ยวเราจะได้ไป เจอกันอีกทีนะ